สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ปุ๋ยครับ
ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับ นี่คือรายการ Give Me Five Podcast นะครับ Podcast ดีๆ ที่จะพาทุกท่านไปเรียนรู้เรื่องราวที่จะนำมาปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตของคนทำงาน ไม่ว่าจะเป็นน้องๆ first jobber นะครับ คนที่ทำงานมาสักระยะหนึ่งแล้วแบบโต้ง หรือว่าคนที่ทำงานมานานแล้วก็ฟังไปพร้อมๆกัน อัปเดตข้อมูลข่าวสารไปพร้อมๆกัน ในช่วง สิบ episode นี้จะเป็นการพัฒนาตนเองผ่าน
อืม
สติและสมาธินะครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงเรื่องราวของการปล่อยวาง
อืม
ปล่อยวางแล้วครับ เพราะว่าเรื่องหนักๆได้ผ่านมาแล้ว สาม episode ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ
อะฮะ
ความเครียดความเจ็บปวดนะครับผม
เครียด อืม ใช่ จริง ๆ เราได้ยินบ่อยนะ บอกว่า "เธอปล่อยวางบ้างสิ"
นั่นน่ะสิอาจารย์
เวลาที่เราเครียด ๆ อะ
ทุกคนรู้แหละ
ใช่
พูดง่ายแต่ทำไม่ง่าย
เออ ใช่
ยังไงดีอาจารย์
ทำทำยากมากเลย
อืม
ก็ถ้า ถ้ามี อี พี ก่อน ๆ ที่เราพูดกันมาเนาะ ที่บอกว่า ถือของหนักเท่าไรไม่สำคัญ แต่ถือว่าถือนานเท่าไร
อืม ถือนานแค่ไหน
ถ้าเราวางเมื่อไหร่ปุ๊บ มันก็เบาทันทีเลย
ครับ ทุกท่านอาจจะเคยได้ยินเรื่องราวของ
อืม อืม
ศาสตราจารย์ หรือว่าอาจารย์ในมหาวิทยาลัยเนาะ บาง บางที่ก็ทำเป็นคลิปเลย
อืม
ให้ถือก้อนหินหนักๆ
ใช่ อืม
กับถือแก้วน้ำ แก้ว
ใช่
แก้วที่เราแก้วน้ำดื่มเนี่ยนะครับ
ใช่
แต่เหมือนที่อาจารย์ปุ๋ยบอก มันอยู่ที่ว่าถ้าถือแก้วน้ำดื่มมาสองชั่วโมงอะ ถือท่าเนี้ย
อืม อืม
ยังไงก็เมื่อยแขน
ไม่
แต่ถือก้อนหินแป๊บเดียวแล้ววางลง
อา
อาจจะหนักเนาะ แต่วางได้เร็ว
แต่วางแล้ว
เบาแล้ว อย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ ซึ่งในชีวิตจริงเราก็เจอกันเยอะเนาะ เวลาเราเจอเพื่อนที่มีความทุกข์ หรือตัวเราเองอะ
อืม
เราก็จะไปปลอบเขาบอก "เฮ้ย เธอต้องปล่อยวาง เธอต้องอย่าไปคิดทำอะไรไม่ได้" บางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องยอมรับ แล้วก็ต้องแยกแยะว่า มันเป็นปัจจัยที่เราควบคุมได้หรือว่าไม่ได้
อืม
แต่ว่าอย่างที่บอกอะ มันต้องฝึกค่ะ
ครับ
Let go เนี่ย เออ Let ให้มัน Let แล้วก็ให้มัน go ไปเสีย
อืม
go away ไปจากตัวเรา <chuckles>
อืมจริง ผมมีเรื่องเล่าผ่าน เอ่อ ภาพยนตร์สารคดี ได้พูดในตอนที่แล้วว่าจะมีภาพยนตร์สารคดีของค่าย
อือฮึ
Headspace นะครับ
อือ อือฮึ
ซึ่งบรรยายโดยคุณแอนดี้ คุณแอนดี้เขาก็ไปศึกษาในการศึกษาสมาธิ
อือฮึ
โดยไปการบวชเป็นพระเลยเนาะ เดี๋ยวนี้ก็เออ
อืม
ผมว่าเป็นไอเดียที่ดีนะอาจารย์นะ
นิยมใช่
ว่าศึกษาสมาธิแบบผ่านยูนิฟอร์มนี่เลยนะครับ
อืม
ยูนิฟอร์มพระเลย คุณแอนดี้เล่าให้ฟังงี้ครับอาจารย์ มีอยู่วันหนึ่ง มีญาติโยมแล้วกันนะ ใช้เข้าใจง่ายๆ เอาไอศครีมมาถวายที่วัดที่เนปาล
อืม อืม
นะครับ คุณแอนดี้ก็ตื่นเต้นมาก เพราะว่าไม่เคยกินไอศครีมมานานมากในช่วงที่บวชนะครับ
อืม
แล้วก็อยู่ในประเทศที่แถบเอเชียอย่างเราก็หากินยากเนาะ แล้วก็ไอศครีมก็ถูกวางไว้ตรงกลาง แล้วก็มีกับข้าวรายล้อมนะครับ พอกับข้าวรายล้อมเนี่ยคุณแอนดี้ก็บอกว่าวัฒนธรรมของวัดที่นั่นเนี่ย
อืม
ให้ฝึกกินอย่างมีสติใน episode ที่ ห้าสิบสอง เราได้พูดไว้ลองไปฟังดูนะครับ ก็ต้องค่อยๆทานครับ ค่อยๆฉัน ตอนนั้นท่านเป็นพระก็ค่อยๆฉัน
อืม อืม
แต่ใจของคุณแอนดี้เนี่ย อาจารย์ว่าอยู่ที่ข้าวไหม
ไม่ ไอศกรีม
อยู่ที่ไอ ไอศกรีม
เพราะตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ไม่ได้ฉันมานาน
แล้วก็เริ่มเห็นไอศกรีมเนี่ย ค่อยๆละลาย
อืม
ค่อยๆละลาย แล้วก็ ก็ยังคงกลับมามีสติกับการกิน แต่ก็ใจก็เผลอไผลไปกับนี้นะครับ
อืม
หมดเวลาไปหนึ่งชั่วโมงในการกินข้าว ไอศกรีมก็ละลาย
อืม
คุณแอนดี้ก็ได้แง่คิดครับ
อืม
ว่า อ๋อ การฝึกการปล่อยวางเนี่ย มันง่ายง่ายมากด้วยการเพียงแค่คุณทำความเข้าใจว่า มันไม่มีไอศครีมอยู่ตรงนั้นตั้งแต่แรก คือตัวไอศครีมเป็นๆก็วางอยู่ละลายอยู่ตรงหน้าแหละครับ
อืม
แต่คุณแอนดี้บอกว่า แต่ถ้าเราลองกลับไปทำความเข้าใจว่า มันก็ไม่ได้มีตั้งแต่แรก เพราะว่ามันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไป โอ้ มันทำให้คุณแอนดี้แบบ กลับมามีความสุขแล้วก็เข้าใจความปล่อยวาง กับเรื่องราวของในชีวิตเราก็เหมือนกันครับ บางคนอยากจะได้ถ้วย
อืม
อย่างผมเพิ่งดูฟุตบอลมาเมื่อคืน
อืม
<laughs> อยากจะได้
<laughs>
ถ้วยพรีเมียร์ลีกอยากจะได้ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเงี้ยอาจารย์
เอออะฮะ อืม
แต่ถ้าเรากลับไปทำเหมือนไอติมอะครับว่า
อืม
มันก็ไม่ได้มีตั้งแต่แรก
ก็ไม่ อืม
มันก็มันก็เป็นแค่เกมฟุตบอล
อืม
หรือว่าเราอยากได้ตำแหน่งอ่าวันนี้ผมอยากขึ้นเป็น Senior Director ครับอาจารย์ ทั้งๆที่ผมก็เป็นแค่พนักงานออฟฟิศทั่วไป
<chuckles>
แต่ถ้าเราทำความเข้าใจว่า โอ้ มันก็ไม่ได้มีตำแหน่ง Senior Director หรือว่า
อืม
วี พี ตั้งแต่แรก มันมันได้อยู่นะอาจารย์ มันได้อยู่นะกับแนวคิดทางตะวันตกของเขาว่า
อืม
อ๋อทำความเข้าใจว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป หรือว่ามันไม่ได้มีอยู่ตั้งแต่แรก
อืม
มันโล่ง มันว่าง มันเบา โอ้
ใช่
มัน
มัน พอฟังแล้วนึกถึงคุณแจ็ก หม่า
อ่า ยังไงดีครับอาจารย์
มีคนมาสัมภาษณ์แจ็ก หม่า หลังจากที่เขาประสบความสำเร็จ แล้วก็โด่งดังไปทั่วโลกอะนะ
ครับ
เขาก็บอกว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้อะ เขาก็อยากเป็นแค่พนักงาน เป็นแค่คนธรรมดาไม่ต้องดัง
เห็นไหม
ไม่ต้องมีชื่อเสียง
โอ้
อะไรอย่างเงี้ย อืมอยากมีชีวิตอย่างมีความสุขอะ
น่าคิดน่าคิด นะครับ
อยู่กับครอบครัว
ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมล่ะครับ มีเรื่องอะไรที่ทำให้ขุ่นข้องหมองใจอยู่บ้างนะครับทำให้ขุ่นข้องหมองใจอยู่บ้าง
อืม
ก็ลองค่อยๆ ปรับประยุกต์ใช้แนวคิด หรือถ้ายังนึกไม่ออกลองย้อนกลับไปฟัง อี พี ก่อนๆหน้านี้อาจจะได้ไอเดียบางไอเดียก็ได้นะครับผม
อือฮึ อือฮึ
ทีนี้การปล่อยวางเนี่ยเมื่อกี้เป็นเรื่องของสิ่งของ
อืม
ทีนี้เรามาความรู้สึกบ้างอาจารย์ อ่า
อือฮึ
ความรู้สึก ถ้ารู้สึกโกรธหงุดหงิด
อืม
โกรธหงุดหงิด จริงๆก็ไม่ต้องโกรธตั้งแต่แรก
<laughs>
<laughs> ก็จริงนะสุดท้ายมันก็ต้องโกรธ มันก็ต้องเลิกโกรธไหมอาจารย์ใช่ไหม หรือว่าหงุดหงิดก็ต้องเลิกหงุดหงิดไหม
ใช่ ใช่ นี่มันต้องอาศัยการฝึก คือทุกอย่างจริง ๆ ต้องบอกว่า
อืม
สิบ อี พี นี้ของเราเน้นในเรื่องของ พาร์ต เอ่อ โหมดฟังก์ชันที่เรียกว่า Self Development
ครับ
การพัฒนาฝึกฝนตนเองเนาะ เพื่อยกระดับของตัวเอง ทั้งในเรื่องของจิตใจ แล้วก็ในเรื่องของศักยภาพ
อื
เพราะจริง ๆ แล้ววุฒิภาวะที่เขาบอกว่าเนี่ย คนนี้เป็นคนที่มีวุฒิภาวะดี ควบคุมอารมณ์ได้ดี เขาก็ต้องผ่านการฝึกฝนค่ะ
อืม
ไม่ ไม่มีใครเป็นมาเลยตั้งแต่แรก ตั้งแต่เกิด
ครับ
เหมือนกิริยามารยาทเหมือนกัน อย่างคนเนี้ยเป็นคนที่พูดเพราะ กิริยามารยาทเรียบร้อยอ่อนหวาน เขาก็ต้องฝึกค่ะ
ครับ
เขาต้องอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เป็นแบบนั้น
อืม
นี่เราก็ต้องสร้างสิ่งแวดล้อม สร้างสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้น เหมือนเราจะฝึกในเรื่องของการปล่อยวาง เราก็ต้องฝึกบ่อยๆพอเกิดอะไรขึ้นมาปุ๊บ
ครับ
เราก็ต้องดู เอ๊ะ อันนี้ถ้าเกิดมัน อ่า เป็นสิ่ง มันกระทบอะไร กระทบเราไหม กระทบเพื่อนร่วมงานกระทบองค์กร
อืม
อ่า มีปัญหายังไง เราแก้ไขยังไง ก็คิด คิดแล้วก็แก้ไขไปเลย
ครับก็อาจจะ
แต่บางอย่างทำไม่ได้ ก็ต้องใช้เวลา
ใช่ ครับ
อืม
เหมือนที่เราชอบพูดกันบ่อย ๆ เนาะ ช่างมัน
อืม
ช่างมัน ช่างมันเถอะ
อืม
ใช่ไหมครับ หรือว่ามีโครงการน่ารัก ๆ แถว ๆ หัวหิน ไม่รู้อาจารย์เคยได้ยินไหมเป็นของ
อืมเออ
ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ค่ะ
โครงการช่างหัว มัน
เออ <chuckles>
คือเป็นโครงการปลูกป่านะ แต่ว่า
ค่ะ
มันมี เขาเรียกอะไร ธรรมะแฝงอยู่ในนั้นเนาะเป็นเรื่องของความจริงว่า
ใช่
เฮ้ยปล่อยวางเถอะ
ใช่ ใช่ แต่จริง ๆ ต้องบอกว่าคนฝั่งตะวันตกเขาประทับใจคนไทยนะ เพราะคนไทยจะมีคำพูดที่ติดปากว่า
มากครับ
"ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ช่างมัน
อืม
สบาย ๆ
อืม
ง่าย ๆ
โอ้ ชอบคำว่าสบายๆ
ใจเย็นๆ"
เออใจเย็นๆ
เนี่ย ๆคำพูดติดปากคนไทยนะ พอเวลาเกิดอะไรขึ้น คุณโต้งเคยสังเกตไหม อ่า เอาช่วงที่ปีน้ำท่วมหนัก ๆ ก็ได้
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ครับ
เนาะ ก็ สิบสอง ปีสิบสาม
อืม
ปีมาแล้ว เวลามีข่าวอย่างเงี้ย ที่เกิดเหตุการณ์อะไรที่ไม่ดี ที่ลำบากอะไรเนี่ย
อืม
ไปสัมภาษณ์คนอะ คนไทยเองเดือดร้อนไหม น้ำท่วมนะ
เดือดร้อนครับ
ไฟไหม้นะแต่พอสัมภาษณ์ทุก ทุกคนหน้ายิ้มหมดเลย
อืม
จริง ๆ เอ่อ ไม่รู้ว่าออกกล้องหรือเปล่านะ เขาจะหน้ายิ้มแล้วเขาบอก "อ๋อ มา ไม่เป็นไร ก็สู้ชีวิต ลำบากไหมลำบากเนี่ย
อืม
ไม่มีข้าวกินเลย" แต่หน้าดูยิ้มระรื่นเลย
อื อๆ ๆ ๆ
ต้องบอกว่าจริง ๆ คนไทยอะคุ้นชินกับการ เรื่องการปล่อยวางและการ Let go แต่ว่าบางทีเราจะปล่อยวางในเรื่องที่เล็ก ๆ น้อย ๆ เรื่องใกล้ตัว แต่พอเรื่องความทุกข์ที่เกิดจากอะไรคะ ความโลภ โกรธ หลง
อืม
คนในครอบครัว หรือว่าเกิดแก่เจ็บตายพวกเนี้ย เรื่องที่หนัก ๆ เนี่ย เราไม่ได้เอามาใช้ต่อ
อืม
เราไม่ได้พัฒนาทักษะของเรื่องการปล่อยวางของเราที่เรามีในระดับพื้นฐานอะ
อืม
ให้มันเข้มข้นขึ้น
ครับ อืม
ยังไม่ถึงระดับ Advance จริง ๆแค่เราทำต่อเนื่องอะ
อ๋อ
มันก็โอเคนะ
แสดงว่าเรามีเมล็ดพันธุ์อยู่แล้วเนาะ
ใช่
เมล็ดพันธุ์อยู่แล้ว เราก็แค่
ใช่
รดน้ำพรวนดินในการปล่อยวาง
ใช่ อย่าง อย่างสมมุติน่ะขับรถชนกันน่ะ ถ้าเจอเล็ก ๆ น้อย ๆ อะ บางทีก็ "เออ
อืม
ๆ ไม่เป็นไร ๆ" ก็ยังมีเหมือนกัน
อืมครับ
แต่ถ้าคนที่ไม่ปล่อยวาง ก็คือคนที่เอาเรื่องเอาราว แล้วก็เป็นเรื่องใหญ่โต
ครับ
แต่ส่วนมากถ้า ถ้าเรื่องอะไรที่เล็กน้อยคนไทยก็จะ "อา ไม่เป็นไร อา ช่างมัน อาช่วยกันได้ช่วยกันไป"
อืม
แล้วก็ลืมง่าย เนี่ยนี่คือการ
อืม
Let go เลยนะ
ครับ ๆ ๆ
เกิดเหตุการณ์ ถ้าถามอย่างที่อาจารย์บอกเนี่ย น้ำท่วมปี ห้าสี่ อะ
อืม
ถ้าถามบางที บางทีเราก็ลืมความรู้สึกนั้นไปแล้วนะ
ลืมแล้ว ลืมไปแล้ว
เพราะอาจารย์ก็ยังจำได้ตอนนั้น โอ้โฮ ถามว่าเครียดไหม เครียดเต็มที่เลย
เครียด
ต้องฟังตลอดเลยวันนี้น้ำมาถึงไหนแล้ว
ครับ
ถึงเขตไหน ถึงอะไรระดับไหนแล้วเนี่ย วิ่งเข้ากรุงเทพทุกวัน ตอนก็ย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดเหมือนกัน
อืม ครับ
บอกน้ำมาถึงตรงนี้แล้ว จน อ่า รังสิตมาดอนเมืองไล่
อืม
ๆ เฮ้ย ใกล้บ้านแล้ว ใกล้บ้านต้องเข้ามา
อืม
เครียดมาก นั่นแหละ แต่พอตอนถามตอนนี้พอผ่านแค่แบบ สอง ปี สาม ปี หก ปี เนี่ย สิบ กว่าปี ลืมไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
ความรู้สึกนั้น แต่พอพูดมาแล้วให้เราได้มาย้อน เออ จะจำได้ว่า เออ เรา เออ ใช่ จำได้ว่าเหนื่อยมาก เครียดมาก
ครับผม
แต่จริง ๆ ต้องบอกคนไทยอะลืมง่าย ค่อนข้างจะ practice ในเรื่องของ let go มาบ้างแล้วล่ะ
อืม
อืม
ลองดูนะครับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชม เรากำลังอยู่ภายใต้กฎหนึ่งกฎเนาะ นอกจากกฎแรงโน้มถ่วงของโลกที่โยนแอปเปิลขึ้นไป ยังไงแอปเปิลก็ตกลงมาเนาะ เราอีกกฎหนึ่งนะครับ เรียกว่ากฎไตรลักษณ์ คือมันเกิดขึ้น
อืม
มันตั้งอยู่ และแน่นอนครับ เดี๋ยวมันก็ดับไป เพราะฉะนั้นถ้าเราเร่งกระบวนการเนาะ เขาเรียกอะไรลัด
อืม
ลัดกระบวนการก็คือวางลงเลย เพราะเดี๋ยวมันก็ดับอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ลองปล่อยวางดูเลยนะครับ ก็จะช่วยให้ทุกท่านได้มีความสุขมากขึ้น
อือฮึ
ซึ่งการปล่อยวางเนี่ย หลายคนทุกคนเลยได้สัมผัสมาบ้างแล้วเนาะ
อือฮึ
ว่ามันมีความสุขแค่ไหนเนาะไม่ว่าจะเป็น
ใช่
เอ่อ มาเอาใจน้องๆ Gen Z กันหน่อย น้องๆก็คงอยากจะได้มือถือที่มันแบบอัปเดตเนาะ
อืม
เก็บตังค์ทำงานกัน โอ้โห เครื่องนึงครึ่งแสนเลยนะอาจารย์เนาะ
ใช่
บางคนไม่ได้ก็ไปขอเติมเงินหน่อย ขอเติมเงินจากคุณพ่อคุณแม่แบบหนูเก็บครึ่งนึง คุณพ่อคุณแม่ออกครึ่งนึง แต่ว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่
อืม
เอ่อ ท่านไม่สะดวกเนาะ ท่านมีเหตุการณ์ฉุกเฉินที่ต้องใช้พอเราไม่สามารถจะซื้อมือถือได้อย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ อืม
ก็ทำให้เราเป็นทุกข์
ค่ะ
แต่ถ้าเราทำความเข้าใจเหมือนไอติมของคุณแอนดี้ที่บอกตั้งแต่ต้นรายการนะครับว่ามันก็ไม่ได้มีมือถือเครื่องใหม่ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อืม อืม
มันก็อาจจะทำให้เราปล่อยวางได้ง่ายลงนะครับ
ค่ะ
เออ
ก็ถ้า ถ้าอย่างงี้อยากให้หลักให้เทคนิคเนาะ ในมุมของอาจารย์นะคะก็มองว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมา
ครับ
ขอให้มองว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นนั้น พยายามไปหาถึง root cause เลย
อืม
ต้นตอสาเหตุที่แท้จริง แล้วก็ลองดูว่าอันนั้นน่ะ สาเหตุนั้นเป็นปัจจัยภายในหรือภายนอก ถ้าเป็นปัจจัยภายในคือปัจจัยที่เราสามารถควบคุม control ได้ด้วยตัวของเราเอง
อืม ควบคุมได้ ครับ
อ่า ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ budget ในเรื่องของเวลา หรือการบริหารจัดการต่างๆ ที่เราสามารถทำเองได้ นั่นคือปัจจัยภายใน
ครับ
แต่ถ้าอะไรเป็นปัจจัยภายนอกที่เราไม่สามารถควบคุมได้ ไม่ว่าจะเป็นดินฟ้าอากาศภัยธรรมชาติ อ่า สิ่งแวดล้อม เทคโนโลยี ผู้คน คนข้างนอกที่นอกเหนือการควบคุม control ของเรา หาให้เราแยกแยะให้ได้ก่อนว่าเป็นปัจจัยอะไร
อืม
สาเหตุนั้นเกิดจากตรงไหน
ครับ
อ่า ถ้าเกิดเป็นปัจจัยภายใน เราก็ดูว่าเราจะบริหารจัดการยังไง
ครับอาจารย์
นะที่เราทำได้ในส่วนที่เราเกี่ยวข้อง แล้วก็ทำให้ดีที่สุด นะ ทำด้วยความตั้งใจ ด้วยความรับผิดชอบ หรือแก้ปัญหาตรงนั้นให้มันลุล่วงไป แต่ถ้าอะไรเป็นปัจจัยภายนอกที่เราไม่สามารถควบคุมได้ ก็ลองดูว่ามันพ้น มันนอกเหนือจากอำนาจ จากบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบของเรา มีใครที่สามารถทำได้ไหม อ่า ผู้ใหญ่หัวหน้าเพื่อนร่วมงาน หรือต้องขอความร่วมมือทั้งองค์กร อ่า เราพูดคุยกันประชุมหารือ หาแนวทางร่วมกันเนาะ แต่ว่าถ้าไม่ได้ จนแบบเออมันเกินละ มันต้องใช้เวลา
นี่แหละ ครับ
เนี่ยตรงนั้นมันเกินเยียวยาละ หรือเป็นปัญหาระดับชาติ ปัญหาระดับโลก
อืม
อ่ะเราอาจจะค่อยๆเริ่มจากฝีมือพวกเราเนาะ เดี๋ยวนี้มันก็มีพวกองค์กรต่างๆ มีอะไร มีที่มา อ่ารวมกลุ่มกันอย่างเงี้ยนะตามตั้งเป็น
ครับ
community หรือช่วยๆเผยแพร่ความรู้ค่อยๆทำกันไป แต่อย่างน้อยเราก็ได้เริ่มต้นละ แต่ขอให้เราเนี่ยกลับมาดูตรงเนี้ย แล้วเมื่อในที่สุดเราทำแล้ว ดีที่สุดแล้ว ในอะไรนะงบประมาณที่เรามีอยู่เวลาที่เรามีอยู่
ครับ
ทรัพยากรที่เรามีอยู่ แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลความรู้ความสามารถศักยภาพของเราเต็มที่แล้ว แล้วไม่ได้ แล้วได้แค่ไหน แค่นั้น เราก็ต้องทำใจเนี่ย
ครับ
let go ในความหมายของอาจารย์นะ
อืม
ในมุมอาจารย์นะ
ครับ
ที่คิดแล้วว่าน่าจะใช้กับตัวเราเอง
ครับ แล้วท่านผู้ฟังท่านผู้ชมล่ะครับ
ค่ะ
มีไอเดียยังไงบ้างในการปล่อยวาง อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ใน episode ถัดๆไปเรายังจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจน่าติดตามนะครับ ในการพัฒนาตัวเองเนาะ self development ผ่านสิ่งที่เรียกว่าสติและสมาธิ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ สำหรับคลิปนี้หรือว่าคลิปก่อนหน้านี้ถ้าทุกท่านชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ผมเป็นกำลังใจให้กับอาโต้งอาจารย์ปุ๋ยแล้วก็ทีมงานนะครับผม
ค่ะ ตอนนี้คุณโต้งพูดถึงตรงนี้อาจารย์เลยนึกอีกนิดนึง คือคำว่าปล่อยวางกับความเพิกเฉยมันต่างกันนะ
โอ้แตกต่างกันแน่นอนครับอาจารย์
เออความเฉยเมย ความละเลย ตรงนี้ฝากนิดนึงต้องระวังนะคะ น้องๆ บางทีแบบว่าพอบอก อ๋อ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับฉัน ฉันปล่อยวาง
อืมอันนี้น่าจะเป็น ignore นะครับผม ไม่ใช่
<laughs>
let go แล้วนะครับ
อา ใช่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ เอ่อ ระวังนิดนึง เพราะว่าจริงๆแล้ว ถ้าความที่เราเพิกเฉยเนาะ เรา ignore เนี่ย บางทีอาจจะส่ง ส่งผลกระทบที่ร้ายแรงเกิดขึ้นในภายหลังก็ได้
อืม
แล้วกระทบตัวเรา กระทบองค์กร หรือว่าสังคมสิ่งแวดล้อม ซึ่งตรงเนี้ย อย่างตอนนี้ที่เรากำลังพูด อุ๊ย ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เอ่ย
อืม
โลกร้อนเอ่ย climate change เอ่ย เนี่ย แต่ละคน ignore ไม่ได้ละ
ไม่ได้แล้ว
เราปล่อยวางไม่ได้ละ เนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้แยกให้ออกนะคะ ระหว่างความว่า let go กับ ignore
เยี่ยมเลยครับอาจารย์ ใน episode หน้านะครับ เราจะมี Food for Thought อะไรบ้างมาฝากท่านผู้ชมก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ สำหรับ episode นี้โต้งและอาจารย์ปุ๋ยพร้อมกับทีมงานลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ